คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่เกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคย ก็ต้องถามว่าทำไมแบบเสียงผมดูสดชื่นจังเลย ใช่ครับเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย เจ็ดโมงเจ็ดนาที จะบ้าตาย โอเค วันนี้เรามาสุ่มตู้เกริดัสกัน ซึ่งใน list ผม list เป็นสองตัวคือเกริดัสกับไพล พูดตรงๆอยากได้แค่เกริดัสไพลผมได้ใช้แหละ แต่แค่ อยากได้เกริดัสมันอวยมากกว่า เออ อยากได้เกริดัสมาเล่นทีมมากกว่า จะได้แบบหลากหลายหน่อย จะได้ชนะเบ็ดเสร็จได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคืออยากเล่นทีมเกริดัสมากๆ เพราะว่ามัน มันดีอะ เออ ชื่อสมองกูแม่งยังไม่ตื่นเลย โอเคไปครับ หนึ่งร้อยใบ มาดูว่าจะหลุด rate หรือเปล่า ถ้าหลุด rate แสดงว่าผมต้องไปไต่สามร้อยเพื่อเอาเกริดัส ซึ่งไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าด้วยนะ ถ้า เอ่อ นับจากตัวละครตอนนี้ เพราะตัวละครผมก็ไม่ได้เก่งมากครับ ค่อนข้างจะมีน้อยเลย เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหน้า ดังไปหน่อย ไม่มีแบบบุงบุงหน่อยเหรอ แล้วคือผมผมเห็นในกลุ่มอะ ในกลุ่มแบบ ไอ้นี่ด้วยนะ บางคนก็สุ่มเดียว เขาได้สองตัวเลยนะในโรเดียวอะ หรือในร้อยใบเขาได้สองตัวเลยนะ คือแบบดวงพระเจ้ามากอะ ยังไม่มา ดูตอนพลิกว่ามันเป็นสีรุ้งไหม ไอ้เหี้ยร้อยใบกูจะไม่ได้ทองสักตัวเลยวะเกม จริงจังปะเนี่ย ไม่มาอีกแล้ว เฮ้ยเสียดาย คือแบบตอนนี้คือผมสุ่มไปปิดตาไปอ่ะ คือแบบเพิ่งตื่นจริงๆอ่ะ ยังไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย เอายากออกเย็นเทนอลูกเอ้ย ขอสักหนึ่งทองก่อนการันตีได้ไหม หวังมากไปหรือเปล่า สี่สิบใบท้ายครับ เกลือ เอาไว้สามสิบไปท้าย ขอเกลิดัสเถอะ กู กูไหว้ละ เชื่อกูไม่เคยขออะไรเกมขนาดนี้เลยนะ ขอเกลิดัสเถอะ เชื่อคือแบบ ถ้าหลุดเลทอะ ไอ้เชี่ยกู ผมคงแบบเหนื่อยอะ เออ รู้สึกว่ากูเหนื่อยแน่ แต่สามร้อยเนี่ย เชี่ยการันตีว่ะ เหยียดแม่ม เออ หนึ่งทองเว้ย ดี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  อันนี้ทอง ไอ้นี่แน่นอนครับ ทองล่างแน่นอน ไม่ต้องสนใจ มึงไง เฮเวนเนีย ทองล่างตัวนี้ ขอได้ใช้อ่ะ ขอได้ใช้ แล้วก็ขอไม่เอาลีน่าด้วย ซี หก ไปแล้ว ฮึบ ทากะ ใช่ปะ อุ้ยสวย ตัวที่ต้องการพอดีเลยอ่ะ อุ้ยเกมดี เกมดี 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 โอเค สิบใบท้ายครับ มีสองตัวโลเดียวไหม เอาว่ะ หรือมันคือ ทองกันนะ ไอ้เหี้ย โอเค ถึงนาทีแบบวัดใจแล้วครับ ถ้าเป็นพลาย ต้องไปไต่สามร้อยเพื่อเกลิดัส แต่ถ้าเป็นเกลิดัส คือจบเรื่องเงียบ ฟินฟิน กูปั้นของเล่นเลย เกลิดัสเถอะ กู กู กูไหว้ละ ขอเกลิดัสเถอะ เรียบร้อยไพล โอ้ เหี้ยเอ้ย โอ้โห ประกาศชัยชนะ แต่กูพ่ายแพ้แบบหมดรูปเลยวะเพื่อน เชี่ย แล้วคือแบบ เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะ เมื่อคืนอ่ะ ผมไปนั่งทำของให้เกลิดัสเว้ย คือกูหวังอ่ะ ยังไงกูได้แน่ๆเกลิดัส ดวงกูมาเว้ย เออ ไม่ไม่หลุดเลทหรอก เรียบร้อย ไอ้เหี้ยชมพู หัวแดงหัวชมพูมาเลยมึง ไอ้เหี้ย เจอกันชั้นสามร้อยกิเลดัสไต่ถึงไหมไม่รู้แต่พูดไว้ก่อน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอไปนั่งทำใจแล้วก็กลับไปนอนก่อน ให้ลืมเรื่อง เจ็บปวดใจ